พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอย่าสู่วาจาต้าน สอนหมาให้เห่า สอนเต่าให้มุดน้ำ คำนั้นบ่ควร สอนกระบวนความฮู้ ครูมาผิดฮีต สอนความฮู้ผู้เฒ่า ไผสิเว้าว่าดี สอนหมีให้กินเผิ้ง อายหมีมันสิว่า สอนปลาให้มุดน้ำ สิเย้ยเสียดสี สอนกุมภีแข้ลงหนอง มันบ่คอง สอนให้แข้ล่องน้ำ คำนั้นแม่นบ่ควร ว่าเถาะไปพี่น้องครับ เอามาเจอกันนะครับ มื้อนี้ แต่ว่าสิมาสอนวิธีได้บัดนี้ บ่ได้สอนหั้นสอนนี่ครับ สอนวิธี โอ้ย เหงื่อออก สอนวิธีทางด้านของหญ้าขึ้นนา มีหญ้าในนาครับ หญ้าขึ้นมาแทรกซะบ่ไฮ่นี่ครับ ตั้งใจมันแทรกครับ เฮ็ดจั่งใดครับ สิหลกก็บ่ไหว เหยียบย่ำลงไปครับ วิธีการ เอาลองคิดเบิ่งว่าสิเฮ็ดจั่งใด เอา เดี๋ยวผมกลับกล้องกันแป๊บนึงครับ มีแต่หญ้าครับ อยู่ในนี่ครับ บาดนี้ก็เลยว่าสิตัดหญ้าครับ สิให้ปิ๊กกับเข่งตัดหญ้าครับ หญ้ามันแทรกอยู่ในนาข้าว วิธีการแก้ปัญหา คันสิหลกก็บ่ไหวครับ น้ำมันหลาย ก็เลยสิตัด นี่ แผนกตัด พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ แผนกตัด
พร้อมแล้วครับ
จักคน
สาม
สามเลยบ่
ครับ
มา สั่นมา มาตัด มาตัด มา เอาพี่น้องครับ มาเบิ่งว่าวิธีการตัด นี่ ตัดใบหญ้า เพื่อไม่ให้หญ้าเข้ามาครับ มันก็มีแต่ไฮ่นี่ครับ ไฮ่อื่นบ่มีครับ ก็แปลกอยู่ มีแต่ไฮ่นี่ครับ ถ้าเฮาบ่ตัดครับ เดี๋ยวหญ้ามันออกดอกออกหน่วยออกมาแพร่หลายกว่าเก่าครับ ข้าวสิบ่ได้กินครับ นี่ สตาร์ทแล้วครับ เบิ่ง นี่ นี่ ครับ เบิ่งครับ โอ้ย เสียงตัด แต่อยู่ในนานี่ครับ โพดเลยครับ พุ่นน่ะ ไส้เดือน ขี้ไก่เดือน เต็มอยู่ มีแต่ไส้เดือนครับนี่ ไส้เดือนหลายครับ เพราะนาปลอดสารพิษ บ่ได้ใส่สารเคมี ไส้เดือนเต็มเลยครับ มีแต่ขวดขี้ไก่เดือน เต็มอยู่ นี่ครับ กำลังตัดพริกครับ นี่ ตัดลงเลย บ่ได้ยาก นี่ ตัดออกครับ แปด นี่ ตัดให้เหนือน้ำนิดนึงครับ แต่ผู้ตัดก็ต้องมีฝีมือบ้างนะครับ ตัดให้เหนือน้ำนิดนึง นี่ครับ นี่ อย่าให้ถึงน้ำ ตัดทิ้งเลย ไม่ต้องเสียดาย ต้องมือนิ่งๆ เอาเหนือน้ำนิดนึง เหนือน้ำนิดนึง เอากะสิงาม ครับ ตัดออกเลยครับ แต่ว่าการตัดเฮานี่ ต้องตัดเหนือน้ำนิดนึง แล้วก็อย่าไปตัดช่วงข้าวมานนะครับเด้อ ตัดช่วงนี้แหละครับ เดี๋ยวมันสิป่งขึ้นมาเองครับ ครับพี่น้อง นี่วิธีการ เรียกว่าตัดหญ้า ตัดข้าวครับ ถ้าหญ้าในนาข้าวมันเยอะ เราตัดนะครับ ถึงบ่เยอะ กับถ้าเป็นข้าวนาหว่านก็ควรตัดนะครับ แต่เราอย่าไปตัดตอนข้าวมานนะ ต้องย้ำนะครับ อย่าไปตัดตอนข้าวมานนะครับเด้อ ให้ตัดตอนที่ข้าวมันใหญ่มันโตขึ้นมาแล้ว แต่ว่ายังบ่มาน ก่อนมันสิมานอีกเดือนหนึ่ง หรือเดือนกว่าๆ นี่นะครับ ตัดเลยครับ บ่ต้องไปเสียดาย อย่าไปเสียดายครับ ตัดเลย เพราะมันจะได้ป่งขึ้นใหม่ เหมือนกับเราตัดข้าวก่อนกล้า ช่วงที่เขาตัดกล้ามันงามๆ แล้วตัดก่อนดำอะนะครับ แบบเดียวกันนะครับ พี่น้องเนาะ ลักษณะเดียวกันนะครับ มันสิมีหญ้าแต่ไฮ่นี่แหละครับ ไฮ่โตทั่วไปเขาสิใส่ซุปเปอร์ชัวร์หญ้าสิบ่มีนะครับ อันนี้ทดสอบไว้เพื่อทำเกี่ยวกับการทำคลิปนะครับ ให้หญ้าหลายๆ ให้เกิดหญ้า ไฮ่ที่บ่ใส่ซุปเปอร์ชัวร์กับไฮ่ที่ใส่ซุปเปอร์ชัวร์ครับ ความแตกต่างกันเยอะ ถ้าใส่ซุปเปอร์ชัวร์หญ้าจะไม่มี แต่หญ้าไม่มี ถ้าเป็นนาหว่านก็ควรตัดเหมือนกันนะครับ ตัดแบบอย่างนี้แหละเนาะ เดี๋ยวจังสิมีสาระดีๆ พี่น้องมาเล่าสู่กันฟังครับ เอาครับ นำกันเต็มที่ บึ้มบั้มบึ้มบั้มครับ ไฮ่เดียวครับ ที่ไม่ใส่ซุปเปอร์ชัวร์ หญ้าจะเกิด อีกไฮ่หนึ่งบ่ใส่ ไฮ่ใส่ซุปเปอร์ชัวร์ครับ ทุกไร่ในนา อันนี้ใส่ซุปเปอร์ชัวร์ครับ จะไม่มีหญ้าขึ้น ไม่มีครับ นี่ ทางนี้สิบ่มีเลยครับ ไฮ่ติดกัน คันแทนาติดกัน แต่ไฮ่หนึ่งหญ้าเต็ม ไฮ่หนึ่งบ่มีหญ้านะครับ เป็นจังซี่นั่นเองนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ การใส่ซุปเปอร์ชัวร์เนาะ ข้อดีนะครับ เอา จังใดก็ฝากไว้นำแน่ สินค้าจากบุญมาพันดวง บุญมาซุปเปอร์ชัวร์ บุญมามิตรฟอส บุญมาฟาสโกร ลมบุญ มาโนวิดมาใหม่แล้วนะครับ คู่กับที่มาแทน M2 เนาะ ส่วนยาสีแขวยาสีฟันแอตาแซน พี่น้องมั่นใจในคุณภาพอยู่แล้วครับ สินค้าคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้ มั่นใจในคุณภาพได้ ซื้อเป็นของฝากของต้อน โอ้ มากมายหลากหลายครับ หรือสิเป็นทางด้านของบีไอสตาร์ที่ดูแลเรื่องของสายตา อาหารเสริมบีไอสตาร์ วีวันเฮิร์บ ผู้ชายครับ ใครยังบ่กินวีวันเฮิร์บกินนะครับเด้อ วีวันเฮิร์บ หรือมักกาแฟ กาแฟบีสตรองของผู้ชายครับ ของผู้หญิงก็ต้องเลอฟ้าครับ สบู่ชิงหลิง มั่นใจนะครับ อาบสาดมั่นใจครับ สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิงครับพี่น้องเนาะ เอานะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับ นี่เห็นบ่ นาทางหลังผมนี่ คันไถนาติดกันครับ ไฮ่หนึ่งหญ้าเต็ม ไฮ่หนึ่งบ่มีหญ้า ฉะนั้นครับ อยากให้นาบ่มีหญ้า อย่าลืมใส่ซุปเปอร์ชัวร์นะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม
Wow. Wow.
เอาครับ นำกันเต็มที่บึ้มบั้มบึ้มบั้มครับ ไฮ่เดียวครับ ที่ไม่ใส่ซุปเปอร์ชัวร์ หญ้าจะเกิด อีกไฮ่หนึ่งบ่ให้ใส่ซุปเปอร์ชัวร์ครับ ทุกไร่ในนา อันนี้ใส่ซุปเปอร์ชัวร์ครับ จะไม่มีหญ้าขึ้น ไม่มีครับ นี่ ทางนี้สิบ่มีเลยครับ ไฮ่ติดกัน คันแทนาติดกัน แต่ไฮ่หนึ่งหญ้าเต็ม ไฮ่หนึ่งบ่มีหญ้านะครับ เป็นจังซี่นั่นเองนะครับพี่น้อง นี่นะครับ การใส่ซุปเปอร์ชัวร์เนาะ ข้อดีนะครับ เอา จังใดก็ฝากไว้นำแน่ สินค้าจากบุญมา พันดวง บุญมาซุปเปอร์ชัวร์ บุญมามิกฟอส บุญมาฟาสโกร ลมบุญ มาโนวิดมาใหม่แล้วนะครับ คู่กับที่มาแทน M2 เนาะ ส่วนยาสีแขวยาสีฟันแอตาแซน พี่น้องมั่นใจในคุณภาพอยู่แล้วครับ สินค้าคุณภาพจากบุญมา พันดวงไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้ มั่นใจในคุณภาพได้ ซื้อเป็นของฝากของต้อน โอ้ มากมายหลากหลายครับ หรือสิเป็นทางด้านของบีไอสตาร์ที่ดูแลเรื่องของสายตา อาหารเสริมบีไอสตาร์ วีวันเฮิร์บ ผู้ชายครับ ใผยังบ่กินวีวันเฮิร์บกินนะครับเด้อ วีวันเฮิร์บ หรือมักกาแฟ กาแฟบีสตรองของผู้ชายครับ ของผู้หญิงก็ต้องเลอฟ้าครับ สบู่ชิงหลิง มั่นใจนะครับ อาบสาดมั่นใจครับ สบู่สมุนไพรเยื่อไผ่ชิงหลิงครับพี่น้องเนาะ เอานะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับ นี่เห็นบ่ นาทางหลังผมนี่ คันแทนาติดกันครับ ไฮ่หนึ่งหญ้าเต็ม ไฮ่หนึ่งบ่มีหญ้า
Yes!
ฉะนั้นครับ อยากให้นาบ่มีหญ้า อย่าลืมใส่ซุปเปอร์ชัวร์นะครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม